Foreo รุ่นใหม่ล่าสุด ราคา แปดพัน บาท คุ้มไหมที่จะเสียตังค์ วันนี้ผมจะมารีวิวแบบหมดเปลือกเลยทีเดียวนะฮะ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่องของ FomefommeLog เองนะครับผม ก็ยังไงแล้วเนี่ย ฝากกด subscribe กดไลค์ให้กันด้วยนะครับผม วันนี้โฟมจะมารีวิวแบบหมดเปลือกสำหรับเจ้า foreo luna 3 for Men ตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าใครกำลังสนใจมองหาเครื่องล้างหน้าอยู่เนี่ย โฟมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ foreo luna 2 และ foreo Luna Mini นะครับผม รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเอาไว้ในคลิปที่ผ่านมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปสืบหาข้อมูลกันเพิ่มเติมกันได้นะครับผมอ่ะก็จะขอเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเอเจ้า foreo luna 3 for Men ตัวนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ทำการพัฒนานวัตกรรมของเขาเนี่ยขึ้นมาจาก Luna ทู for Men นะครับผม สิ่งที่เขาชูขึ้นมาหลักๆเลยเนี่ยอย่างแรกเลยมันจะเหมาะสำหรับผิวผู้ชายนะครับผมที่เป็นผิวที่มีความแบบค่อนข้างมันรูขุมขนกว้างนิดนึงนะครับผมก็จะแตกต่างจากผู้หญิงที่มีความแบบเอ่อ sensitive มากกว่า แล้วก็อย่างที่สองเลยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการทำความสะอาดบริเวณผิวที่มีหนวดที่มีขนอะไรแบบนี้นะครับผม และอย่างที่ สาม เลยเนี่ยเป็นเหมือน pre-shaving device เพื่อที่จะทำให้การโกนหนวดของคุณในทุกๆวันเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้น ตอนที่โฟมได้มาเนี่ยก็จะมีสภาพแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็แอบไปใส่กล่องมาให้ดูเรียบร้อยแล้วเผื่อทุกคนจะได้เห็นภาพว่าแบบเออมันเป็นยังไง ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อันนี้เปิดในเว็บ foreo เลยนะครับผม ก็จริงๆแล้วเนี่ยราคาจะเท่ากับ foreo luna ทู เลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถลองไปหาซื้อหาช็อปกันดูได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดู product detail ทั่วไปกันก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นแปรงล้างหน้าหัวแปรงซิลิโคนนะครับผม หัวแปรงนี้ก็จะเป็นซิลิโคนทั้งหมดเลย ก็คือไม่กักเก็บสิ่งสกปรกไม่กักเก็บแบคทีเรียนะครับผม สามารถล้างน้ำเปล่าแล้วก็แบบว่าชำระล้างออกได้หมดเลย เห็นไหมเนาะ มันก็จะมีคราบนิดนึงแหละ แต่ว่ามันก็จะแบบไม่สกปรกมากอะนะ <laughs> อันนี้ปลอบใจตัวเองหรือเปล่า ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบแปรงที่เป็นขนแปรงนะครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบเป็นหยักๆ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเอาไว้ทำความสะอาด เป็นการล้างหน้าทั่วไปปกตินะครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะใช้สำหรับเป็นโหมดของ massage ใช้นวดหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วอะมันจะเป็นการเหมือนแบบกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังทำให้แบบผิวหน้าเราเต่งตึงกระชับมากขึ้นนะครับผม เป็นการใช้พลังงาน sonic ที่มีการสั่นมากสูงสุดถึง แปดพัน ครั้ง มีระดับการสั่นมากสูงสุดถึง สิบหก ระดับ จะมีไฟตรงนี้นะครับผมสำหรับเป็นเอ่อ indicator light แจ้งเตือนหรือว่าเวลาที่แบตใกล้หมดอะไรเงี้ยมันก็จะกระพริบปิ๊บปิ๊บหรือว่าเวลาเปิดเครื่องเวลาต่อบลูทูธก็จะมีไฟขึ้นมาประมาณนี้นะครับผม และนอกจากนี้เนี่ยความล้ำของเขาเนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะครับผม ก็ Luna ทู ก็มีแทบจะทั้งหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหมครับ Luna สาม เนี่ยก็มาจะมาธรรมดาไม่ได้ เขาก็เลยมีแอปพลิเคชันเนี่ยที่ชื่อแอปก็มีชื่อว่า foreo เลย ตัวนี้เนี่ยเปิดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าหน้าแอปของเราเนี่ยสามารถ connect กับ foreo ตัวเนี้ยได้อีกด้วยนะครับ ความดีงามของเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ย รู้วิธีการใช้งานเบื้องต้นได้ก่อนสำหรับมือใหม่ อันนี้เนี่ยเป็นหน้าที่โฟมได้ได้ connect เอาไว้แล้วนะครับผม ก็จะเห็นว่ามันจะมีชื่อชื่อรุ่นของเรา แล้วก็ข้อมูลต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนี่ ส่วนหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบความสั่นสะเทือนนะครับผมเรียกว่าอะไรวะเลเวลความสั่นเอ่อความความเข้มข้นของการสั่น เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะจ๊ะเวลาโฟมใช้ก็จะใช้ประมาณ สิบหก เพราะว่าแรงสุดเลย ก็จะใช้เป็น cleansing mode อย่างแรก พอ cleansing mode เนี่ย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเห็นไหมหน้าแรกเลยเนี่ยก็จะขึ้นมาว่าเป็น tutorial นะครับผม พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงแหละในการแบบเอ่อพาเรา explore ไปไปกับเขาแล้วก็เราก็ทำตามเขาไปเรื่อยๆสำหรับมือใหม่สุดๆเลยนะ ก็ไอ้เจ้า Luna ทรี for Men เนี่ย เวลาใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีการสั่นสะเทือนขึ้นมาใช่ไหมครับ พอมันสั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสั่นทีละ สิบสอง วินาที ต่างจาก Luna ทู นะครับผม Luna ทู จะสั่น สิบห้า วิพอสั่นปุ๊บเนี่ยมันจะสั่น สิบสอง วินาทีเนี่ยเป็นระยะเวลาแบบ สี่ ครั้งอะพอสั่น สิบสอง วิปุ๊บ มันจะหยุดตึ๊ดหนึ่ง แปลว่าช่วงที่เราหยุดเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยเปลี่ยน location ของบนหน้า อาจจะเป็นแบบซ้ายขวาบนล่างอะไรอย่างเงี้ยให้ครบ สี่ จุด พอเปลี่ยนครบแล้วเนี่ย พอมันสั่นครบเนี่ยมันก็จะหยุดเองโดยอัตโนมัตินะครับผม แปลว่าการล้างหน้าของเราเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้ ต่อไปการ massage เนี่ยก็ทำตามที่แอปบอกได้เลยนะครับผม ก็แค่ทาเซรั่มบำรุงลงไปนะครับผม แล้วก็กดให้เครื่องมันทำงาน สมมุตินะ เราสามารถกดผ่านแอปได้ ให้ฟังเสียงจึ๊บหยุดนี่เห็นไหมเออทุกอย่างก็จะจบในแอปจบในตอนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงละกันว่าหลังจากที่ผมได้ลองใช้ foreo Luna ทรี for Men ตัวนี้แล้วเนี่ย มันรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็มันเห็นผลเป็นยังไงนะครับผม อย่างแรกเลยนะ อ่ะต้องขอบอกว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการอ้างอิงถึง foreo luna ทู บ้างบางช่วง เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับผม โฟมก็เลยหิ้วมาด้วย <laughs> อย่างแรกเลยนะครับ ขนแปรงเราเนี่ย เรารู้สึกเลยว่าขนแปรงมันมีความนุ่มมากขึ้นนะครับ ลักษณะขนแปรงเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปจาก Luna ทู นะครับผม Luna ทู เนี่ยขนแปรงจะเป็นแบบเป็นเส้นๆแบบนี้เป็นริ้วๆแบบเส้นๆยาวๆนะครับผม แต่ว่า Luna ทรี เนี่ยก็จะเป็นแบบหัวกลมๆแบบนี้นะฮะ แล้วความยาวของขนแปรงเนี่ย Luna ทรี เนี่ยค่อนข้างยาวกว่าเยอะมากนะครับผม มันก็เลยจะทำให้เวลาที่แบบใช้งานไปแล้วเนี่ยกับหน้าเรารู้สึกว่ามันนุ่มมาก มันนุ่มแล้วมันแบบรู้สึกสบายหน้ามากอะเทียบกับ Luna ทู เนี่ยเรารู้สึกว่าบางทีบางจังหวะมันทำให้ผิวหน้าเราแห้งได้ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเนี่ยพอใช้ใช้ intensity ที่ สิบหก แล้วเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่าผิวหน้าเราเกิดอาการที่แห้งเกินไป ซึ่งเหตุผลที่เขาอะทำขนแปรงให้มันยาวมากขึ้นนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับ เพื่อที่ว่าไอ้ขนขนแปรงที่มันยาวๆเนี่ยจะสามารถเข้าไปซอกซอนทำความสะอาดบริเวณที่เป็นซอกลึกๆได้ รวมถึงหนวด สำหรับใครที่แบบว่าเป็นคุณผู้ชายที่ชอบไว้หนวดอ่ะ อันเนี้ยเนี่ยเขาทำมาขึ้นเผื่อคนที่เป็นแบบไว้หนวดไว้เคราเลยนะ หลายๆ คนอาจจะมีปัญหาในการที่แบบว่าเวลามีหนวดใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็นจุดที่หมักหมมของแบคทีเรียได้ทำให้เกิดสิวบริเวณตรงหนวดเอเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์ในการทำความสะอาดบริเวณที่แบบว่าเป็นหนวดเป็นเคราแล้วเราก็จะไม่เป็นสิวขึ้นมานะครับผม ต่อมาเลยเนี่ยก็จะพูดถึงคนที่ไม่ได้อยากมีหนวดบ้างนะครับผมไอ้เจ้า foreo luna three for Men เนี่ยก็จะมาทำหน้าที่เป็นแบบ pre-shaving device ที่จะทำให้พวกหนวหนวดที่เรากำลังจะโกนเนี่ยมันมีความอ่อนนุ่มลงมากขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะทำให้การโกนหนวดของเราเนี่ยมีความเนียนมีความ smooth แล้วก็อักเสบน้อยลงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับเออมันสะอาดมากกว่าการใช้มือล้างหน้าอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นจุดที่เขาอะทำดีอยู่แล้วแล้วก็เหมือนแบบพัฒนาขึ้นมาอีกอาจจะแบบว่าไม่ได้เห็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนกันมาก แต่ว่าก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับผมเพราะว่าต้องขอเล่าก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเวลาที่โฟมเนี่ยแบบวันไหนที่ขี้เกียจขี้เกียจใช่ไหมมันจะมีช่วงบางช่วงที่แบบว่าเอองานเยอะอะแล้วก็แบบกลับบ้านดึกแล้วก็ขี้เกียจอะล้างหน้าด้วยมือเปล่า จะมีรู้สึกว่ามีอาการหมักหมมอาการสะสมของสิวเซียนอะมันจะมีแบบความสักๆขึ้นมา แล้ววันไหนที่แบบเอาไอ้นี่มาขัดก็หายทันทีเลย อันนี้เนี่ยก็อยากแนะนำว่ามันมันดีกว่าการล้างหน้าด้วยมือเปล่าจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้โฟมก็เลยกลายเป็นคนที่แบบว่าล้างหน้าด้วยมือเปล่าไม่ได้อีกแล้วนะครับผมต้องใช้เครื่องล้างหน้า ซึ่งมันก็เป็นการแบบว่า <laughs> เพิ่มภาระให้กับตัวเองนิดนึงนะ แต่ว่าบอกเลยว่ามันเป็นภาระที่แบบมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะครับผม อีกอย่างหนึ่งเลยที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าปุ่ม ปุ่มในการบังคับการใช้งานอ่ะมันบางทีอ่ะก็ค่อนข้าง control ยากเหมือนกัน มันมีปุ่มเดียว แล้วมันไม่สามารถบังคับอะไรได้เลยนอกจากเปิดและปิด เราจะเพิ่มลดอะไรเนี่ย จะต้องมาเปิดผ่านแอปตลอดเวลา บางทีอยากแค่แบบนวดเบาๆ ก็จะต้องวิ่งมาหาโทรศัพท์ บางทีไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้าห้องน้ำด้วย ก็จะต้องเออเดินออกมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม อย่าง Luna ทู ตัวเนี้ย ก็จะมีปุ่มบวกลบใช่ไหมครับ เราอ่ะสามารถกดปุ่มเพิ่มเพิ่มหรือว่าปุ่มลดได้เลยจากตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเราว่ามันดีแล้วนะครับผมก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หลักๆแล้วก็จะมีประมาณนี้ เอาเป็นว่าสำหรับในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถหาช็อปกันดูได้ที่ foreo dot com หรือว่าที่ Sephora นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปแล้วนะครับผมในราคา แปดพัน กว่าบาท ก็ลองดูโปรโมชั่นตามที่ทุกคนถนัดเอาเลยนะครับผม และก็ต้องขอฝากช่องของ FomefommeLog ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ ไอ จี โฟมโฟม ดี เอส เค ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย